มาครับพี่น้อง มาเบิ่งตั๊กแตนกันนะครับเด้อ ชุดนี้นี่ผมปล่อยไปนี่ได้ 18 มื้อแล้วครับ บางตัวก็ติดปีกแล้วนะครับเด้อ เริ่มติดปีกแล้วครับ แต่ก็บ่หลาย นี่ครับ เริ่มจะไล่ขึ้นมาไงทันกันแล้วครับ นี่เพิ่งให้หญ้าไปนะครับเด้อ วันเสาร์ <coughs> ช่วงนี้ยังกินบ่หลายครับ ก็พอประมาณแหละครับ บ่หลายก็ครึ่งกระสอบแล้วครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งอีกคอกนะครับ คอกนี้จะน้อยกว่าคอกที่แล้วนะครับเด้อ โตจะน้อยกว่า นี่ได้ 12 มื้อแล้วครับ ออกจากไข่มาได้ 12 มื้อแล้ว เนี่ยครับ ช่วงนี้พี่น้องที่จองไข่ไว้นะครับเด้อ รออีกคราวเดียวครับ บ่โดนปานใด มันจะมีคอกที่ว่าโตใหญ่กว่านี้อีกคอกหนึ่งนะครับเด้อ ประมาณสัก 15 มื้อนี่แหละครับ ก็จะได้ไข่ขึ้นมาให้พี่น้องเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ก็เลี้ยงกันหลายเนาะ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางเด้อครับเด้อ <coughs> ภาคใต้ก็มีอยู่ <coughs> ผู้ใดขายได้ก็ได้นะครับ ได้ราคาดีก็ดีใจนำนะครับเด้อ ผู้ใดขายยาก ขายยังบ่ค่อยได้นี่ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ สู้กันไปครับ นี่ผมบ่ได้ลงคลิปมาโดนแล้วนะครับเด้อ มาสักครึ่งเดือนแล้วครับ ยุ่งหลาย มื้อนี้ว่างๆก็เลยลงคลิปให้พี่น้องเกษตรกรเลี้ยงตั๊กแตนนะครับเด้อ ให้เบิ่ง นี่ก็เป็นกะละมังไอ้ฟักไข่ผมนะครับเด้อ ยังไม่ได้เอาออกนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยค่อยเอาออก มีเวลาก่อน ช่วงนี้ยุ่งขนาดเลย เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดคอกเพิ่ม โอเคนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ ผู้ใดอยากจะปรึกษาเรื่องการเลี้ยงหรือการประสบปัญหาหยังก็โทรมาได้นะครับเด้อ โอเคครับ สวัสดีครับผม